เยอะ
เราก็มีคนอุ้มอยู่นี่ใช่ไหม
พี่ผมเบอร์53
เดี๋ยวผม
ออกมาออกมาขึ้นรถกูนี่ขึ้นรถกูนี่ขึ้นรถกู
ไปดึงศพดิมึงโบกไปดึงศพได้นะ
ขึ้นรถดิ
ใครมองไม่เห็นศพมึงไปดึงศพมาดิ
มีเวลาคุกอะมีเวลาคุกอะ
มันเริ่มไปดึงศพนะเวลาคุก
มันเริ่มเห็นแล้วนะ
มาวิ่ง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 ขึ้นรถ ไม่บวก
กูโดนลิกกี้เกาหลังไอ้สัส
รอช่วยเพื่อนรอช่วยเพื่อน
ไม่ได้เหลือไฟใหญ่ไหมเนี่ย
ตั้งทางไปเวลล่างไหม
มีเรื่องก่อนด้วยอันนี้กูนะอันนี้กูนะไม่ต้องไล่นะ
เคสผมอีก3 นาทีนะครับ
เอฟผมน่าจะเหลือ10 กว่า
ชิวชิวชิว
ชิวชิว
มันไม่ได้
เราไม่เป็นไรมันดึงเคสเรา
แค่3 นาทีเต๋ย
กลับมารับนะ
เคสที่เอาจากพี่
ให้มันดึงเคสให้เราไปเรื่อยๆพี่ชิวๆไม่เหลือละ
ไอ้มุมไหน แล้วเหลือก็
เหลือแค่3 นาทีที่เอาจากกูไปอ่ะ
3 นาทีเหลือละ
ของเราเหลือเวลาช่วยเหลือเฟือเลยเธอ
ใช่ป่ะไอ้ตรงโรงพยาบาล
ไม่เพื่อนเราติดคุกเยอะด้วยใช่ปะ
พี่เมื่อกี้นอนในตู้มันนอนในตู้มา5 คน
เราอุ้มประมาณ
ตัดยางอยู่นะกำลังจะออกนะ
ไฟใหญ่
อาคีหมดแล้วนะ
เต็มตัวตัดยางเลยเต็มตัวตัดยางเลย ยิงตัดยางให้หมดเลยเข้าไปเนียนยิงตัดยาง ไม่เยอะเป็นเปเยอะเป็นเปเยอะมันต้องรีมันต้องรี
รอมันรีรอมันรีรอมันรี
รอดูจุดเลยถ้าใครถ้าจุดตรงกดตรงตึกอ่ะรีบไปรอเลย
พี่มีปืนพี่มีปืน
ไม่กี่สุดหรอกพี่แบบพวก
ปืนมาไปแซฟหน่อยว่าเฟิร์สเฮ้ยเอาดิเอาดิมันไม่ใช่คันนี้คันนู้น
อ้าวไปซ่อมรถก่อนไปซ่อมรถก่อน
หล่นตัวนึง
ไปซ่อมรถตัวเองไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมาเอาละไปซ่อมรถตัวเอง
คุณพี่เฟิร์สตรงยาวไป
เออกูตามอยู่กูตามอยู่อุ้ยไอ้เหี้ยตกรถอีกแล้วไอ้สัส
ต่อต้า
ก่อนดีโวไปรับก่อนดีโวข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวไอ้เพื่อนช่วย
เทสแลกสีน้ำเงินนี่คือของมันใช่ปะ
ใช่พวกมันหมดเลยพวกมันหมดเลยมึงยิงไปก่อนเลย มันอุ้มเพื่อนเราอ่ะมึงยิงไปเลยสีน้ำเงินน่ะ
มันบ้าปั๊มลงมันบ้าไม่เดี๋ยวบ้าน
กิ่วมันไม่ได้ตามมาฝั่งนั้น มันน่าจะหักขึ้นเขา
เมื่อกี้พี่ชนเมื่อกี้พี่ชนเฮีย
อยู่ในตึกเหรอมันอยู่ในตึกเหรอต้า
มันขึ้นตึกแล้ว
อันนี้ผม
เคสสองเคส
เคสเต็มเคสเต็มเคสเต็ม
แล้วมันขึ้นรถ
อยู่ไหนเต๋ของมึงอ่ะ
ผมโดนสามแล้วนะ
ตำรวจตำรวจตำรวจขึ้นมาครับตำรวจเดี๋ยวผมไปส่งเดี๋ยวผมไปส่งขึ้นมาขึ้นมา
กำลังจะไปหน้าคุก
ขอบคุณครับ
ไอ้เฮียบิลลี่
เลยสองเคสเลยเอาเลยสองเคสเลย
เอาเลยผมเจอกินเนี่ยนะ
2 นาทีละเนี่ย
พี่เต๋ผมปล่อยนะพี่เต๋ปล่อยพี่นะผมช่วยเพื่อนนะโอเคพี่
ขอบคุณมากครับลุง
น่าจะต่อนะพี่เนี่ยที่มาตั้งแต่
บ้าญาติมันเยอะนะมันบ้าญาติมันเยอะ
ไปช่วยตีหน่อยตีได้2เคสอ่ะ
ออกมาญาติมา
ไปช่วยหน่อยไปช่วยตีหน่อย
ใกล้ตีของหน่วยใช่ไหม
ศพหนึ่งเป็นหนึ่งศพหนึ่ง
เฮ้ยคันนี้ขับรถไม่เป็นขับเรือคันนี้ขับรถไม่เป็นเงามันดิมาร์คแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คตัวหนึ่งแลนด์มาร์ค
สวยสวย
แลนด์มาร์คตัวหนึ่งสุดมากสุดจัดสุดจัด
ไอ้บ๊อบพูดต่อ
ขับรถไปขับรถด้านแลนด์มาร์ค
ไปฟัง
ตีพูดต่อ
มาเพื่อนมา
รอดรอดรอดไม่รอดแล้วรอดแล้วกูหมดแล้ว
โอเคโอเคช่วยหมดแล้วใช่ไหมสองเคสอะเต๋ สวยสวยสวยน้องสวย
ใครลงหม่งได้ไหม
เว้ยกูลงไปแล้ว
ไม่มีใครอุ้มเนี่ยถอยดีกว่า
ไปแน่เลย
ถอยถอยถอยเซิร์กไม่เป็นไรไม่อย่าเสี่ยง
รับหน่อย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 เฮ้ยอีโวมารับพี่หน่อยอีโวข้างหลัง
ของผมน่าจะเหลือหลักหน่วยอะ
เฮ้ยใครขี่รถตรงเขาบ้านคุณรวยอะอุ้มศพอยู่ อ๋อมีคนอุ้มอยู่ด้วยพวกมันอุ้มอยู่ด้วยไอ้พวกแก๊งอื่นอุ้มอยู่
เข้าโรงพยาบาลได้วิ่งเข้าโรงพยาบาลได้วิ่งเข้าโรงพยาบาล
ไอ้เต้นข้างหลังคุกตุนปะ
ยิงกูทำไมอ่ะ ยิงกูทำไมวะ
พี่มันรีศพเพื่อน
ไปเลยไปเลยรอไปเลยไปเลย
มันรีศพเพื่อนอยู่สนามบินล่างมันปล่อยผมไม่ตาย
ดีเยอะป้าสนามบินล่างอ่ะ
ตรงที่เหินติ๊กตอกลุงเก่าอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ข้างตึกปูนเลยครับอยู่ตรงกลางระหว่างสองตึกเลย
เฮ้ยใครแอบไปช่วยเพื่อนได้ป้าตรงนั้นอ่ะแอบไปรับเพื่อนได้ป้า
ได้มั้งได้มั้งได้
มีอีกศพ
ได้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 มันโดนจับแล้ว เฮ้ยด้านโรงพยาบาลอ่ะมึงวิ่งเข้าโรงพยาบาลเลยนะเว้ย มึงอย่าเป็นตัวหลุดนะ
ถ่วงเวลามันไว้ถ่วงเวลายืนนานๆเลย
นานเลยทำแบบมันอ่ะทำแบบมันอ่ะ อยากแบบมันอ่ะไอ้เหี้ยที่มันทำ
โอ้ยังเหลืออีกเรื่องหนึ่งได้ทั้งวัน
เจอแล้วเราคันไหนอ่ะ
เฮ้ยเราเออเรื่อยๆใช่ไหมเคสที่เรา
ใช่ใช่
สวยเต๋
สวยสวย
ไอ้บ๊อบไปไหนแล้วมึงอ่ะ
อำนวยไปไหนรัน
ไหนแล้วเจอเคสยัง
ไปกีฬา32อ่ะไอ้
แฟงยังอยู่ในวอลไหมผมเลเวลล่างเอ้ยผมอยู่สนามบินล่างแล้ว
ไอ้
น้ำอีกไหมเนี่ยแก
แล้วมันเหม่อเนี่ยไอ้กี้
อย่าแก่ตัวเลี้ยงเนี่ย
เก้าเคสหนึ่งพี่ผมบ๊อบ
เฮ้ยรีบไปรีบไปรีบไปขึ้นมาขึ้นมา
มันเหม่อครับลุงเดี๋ยวผมแทงเตไปทิ้งโรงพยาบาลครับ
โอ้ยเฮียเอ้ย
เหม่อไอ้เหี้ยผมเพิ่งชุบมันมา
จีนะพี่
ส่วนใหญ่มันโดนอุ้มแล้วมันไปหาอะไรนั่นน่ะ
เร็วๆเลยเร็วๆมันอยู่ข้างหน้าโรงพยาบาลไอ้เป๊ป
เฮ้ย
อยู่หน้าโรงพยาบาล
มึงอุ้มมันสวนเลยด้วยถ้ามันแบบ
โอเคโอเคโอเค
ได้ตายอ่ะอุ้มมันสวนเลย
บินล่างตรงไหนอ่ะแฟงรอดใช่ไหมแฟงรอดใช่ไหม
พี่ระหว่างยาวเส้นดีจีล้างน้ำดีจีเลย อันนี้ผ่านปั๊มดีจีไปแล้ว
เลสโดนเยอะป่ะครับเลส
เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ ร้านแดงร้านแดง
10 เคสครับ10 เคสผมเจอเคส JK อยู่ตรงสนามบินทะเลทราย2เคสนะพี่
ทราย2เคสใช่ปะโอเคกำลังไป
ทะเลทรายจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไป
ใช่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
เลเวลเก่านะเลเวลเก่านะสนามบินทะเลทราย
ใช่พี่เลเวลเก่า
ตกรถนะ
เอาบ๊อบมาต้องไปช่วยบ๊อบต้องไปช่วย
พี่ซับอยู่คนเดียวพี่คนที่ไหว
การหนึ่งของที่เลสเจอ
พี่ช่วยไปสาม
พี่ฟังผมนะใจเย็นนะพอมันห่อเปเยอะเว้ยตอนนี้มันโง่เว้ยมันพยายามเกม
คนละเคสที่บ๊อบมันคนละเคสที่เขาแจ้งอ่ะ
ตีตะกี้ตี
ตรงกลางสนามบินเลยอยู่ตรงกลางสนามบินเลย
ยังมาดี
แค่บัมอยู่ตรงกลางสนามบินเลย
แท็กน้ำเงินใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ไอ้หลัง
ร้านเสื้อผ้านั่นร้านอ่ะเสื้อผ้าข้างคุก
โอเคโอเค
เหินไปหน้าคุกแล้วพี่เหินไปแถวหน้าคุก
ส่วนนะ
เก่าแล้ว
ส่วนที่เคส
เก่าแล้ว
เอาพี่
มีศพไม่มีศพปล่อยเลย
คุกหลังคุก
โก้ไปโก้ไป
หลังคุกมันจะเหินเข้าคุก
เฮ้ยใครมีเวลาคุกอะมึงเล่นเสี่ยงไปเลยนะมึงเล่นเสี่ยงช่วยเพื่อนไปเลยนะ
ผมเล่นในเมืองฮะ
มึงเล่นเสี่ยงไปเลยมีเวลาคุกอะเล่นเสี่ยงไปเลย
ผมมงชุบอยู่ตรงนี้
โม่ในเมืองฮะ
ไม่ใช่มงชุบอย่างเดียวนะมึงเอาเพื่อนขึ้นรถนะเป๊ปเพราะไงเพื่อนมันก็โดนต่อเว้ยมึงต้องพยายามเอาเพื่อนให้ได้ไม่ใช่หม่งโง่ล่ะ
ตรงไหนพี่เลี้ยงตรงไหน
พี่ปัก
ผมมาช่วยได้ผมรับได้ผมรับพี่ออกได้
ตัวโดดร่มมาพร้าว
พี่ผมดักอยู่ตรงกระดาษคุกให้
มันจะโดนแล้วกำลังจะโดนแล้ว
โดนไหนพิง
มันออกมันออกมันออก
ตรงโรงพยาบาลเนี่ย
โดนจะถึงแล้วจะถึงแล้วเนี่ยแหละกำลังมาจะถึง
เยอะเนี่ยประมาณกี่คันไม่รู้เนี่ย
มึงโดนเหรอ
โดน
ขับเข้าโรงพยาบาลอะไรได้ปะ
โอ้ไม่รอด
กดอยู่
ไอชิดปักไล่ก่อนแป๊บนึง
ไปน้องมีหอสองเล่ม
ไอชิดไปไหนต่อชิดพูดต่อเลย
พี่พิงไม่รอดพี่พิงไม่รอดแน่
เลยไทยทำไม
ต่อมึงพูดต่อดิ
เคสพี่
อยู่พอดีพูดต่อเลยพูดต่อพูดต่อ
ขวางกูขวางกูขวางกูขวาง
ขวางที่ไหน
หลังคุกหลังคุก
มาช่วยทำศพได้ปะคนนึง
ช่วย
จะไปสนามบินทะเลทรายจะไปร้านเชฟกระดาษร้านเชฟกระดาษร้านเชฟทะเลทราย
เยอะมาก
ร้านจะบ้าน
วนวนวนกลับไปร้านเสื้อผ้า
วนกลับวนกลับ
ร้านเสื้อผ้า
ไปเส้นบ้านเลสปะวะ
ไปเส้นบ้านเลสไปเส้นบ้านเลสขึ้นมอเตอร์คอร์สขึ้นมอเตอร์คอร์ส
มีกบบ๊อบกำลังไปบ้านเลสไอสปาร์ตี้คันนึง
ขึ้นมอเตอร์คอร์ส
กบน้ำเงินกดน้ำเงินไปบ้านสปาร์ตี้
เก่าเก่า
กำลังไปบ๊อบกำลังไป
ไปละไปบ้านเตละ
กำลังไปกำลังไปได้อยู่ได้อยู่ได้
ขายหมูเก่าแล้วนะขายหมูเก่าแล้ว
เพื่อน
เลสมาขายต่อ
ผ่านปาเต้
ตามตูดนี่ทันปะเนี่ย
มอเตอร์คอร์สมอเตอร์คอร์สแถว
อาหารหรอ
บ๊อบเรื่อยๆบ๊อบเรื่อย
ผม
ไอ้หน่อยมันเรียกเพื่อนแล้วนะ
พูดเรื่อยๆพูดเรื่อยๆกูตรงไหนพี่มาแล้วพี่ขออยู่ถนนดินปัก
เอาลงไปเอาลงไปเอา ร้านเอามาอย่างเดียวยังไม่ต้องชุบไปก่อนไปก่อนไปก่อนเพื่อนมันมา
บอกไปปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวก่อน ฟังกูอย่าชิดอย่าชุบนะ
ไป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 ออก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  มันเรียกเพื่อนมาแล้วร้าน
ไปไปไปออกไปเลยออกไปไกลๆเลย
โดนจับเยอะจัด
สวยสวยมันอุ้มแบบอุ้มเปกันด้วยมันอย่างโง่อ่ะมันอย่างโง่
ที่ไหนพี่ตี
เคสเปอย่าเพิ่งเอานะเคสเปอย่าเพิ่งเอานะเคสเปไม่ต้องเอานะ
ไปฝั่งไหนพี่ตีไปฝั่งไหน
กูใจเย็นกู
สัตว์เอ้ยเห็นใครอยู่ข้างล่าง
ผมได้เคสนึง
ไม่ใช่ทุกคนถอยถอยถอย
เอาเคสศพก่อนนะไม่ต้องเอาเคสเป ไม่ต้องเอาเคสเปเลยเจเคสเปไม่ต้องไล่
เคสนี้อยู่โคเคนหมดเลยพี่ศพสองศพนะพี่เพิ่งกดล่าสุด
กำลังไปกำลังไป ไปไล่โคเคนกันทุกคนมาไล่โคเคนได้หมดเลยมา โคเคนได้หมดเลยมาโคเคน
เลสไปโคเคนนะ
มันมีผู้มันอยู่ทางออกเมืองตรงสามท่อมัน3 คันนะ
มันอยู่ในเมืองเยอะมากมันอยู่ในเมือง
เออมันอยู่ในเมืองเยอะให้ตำรวจไล่ไปในเมืองอ่ะแป๊บเดียว
ไอ้รู้ตัวว่าไม่มีเวลาคุกมึงไม่ต้องลงนะเว้ยเดี๋ยวพวกกูเวลาคุก
เฮ้ยมีใครผ่านเลเบลไปคนนึงอ่ะใครผ่านเลเบลอ่ะผ่านบ้านน้ำมันเทศเก่าอ่ะตรงยาวไปหลังคุกอ่ะพวกมัน น่าจะพวกมันน่าจะพวกมัน
ให้ทหารเคสหนึ่งเคสหนึ่งกำลังไปทางสะพานเหล็ก สะพานเหล็ก
เจอเคสหนึ่งอีโวอยู่หน้าคุกตอนนี้
มาเหล็ก
สะพานเหล็กสะพานเหล็ก
โอเคโอเค
มึงถ่วงเวลาไปเลยหมามึงถ่วงเวลาไปเลยหมามึงถ่วงเวลาไปเลยหมา
นี่เนี่ยนะได้ได้ได้
หลังคุกนะหลังคุกนะมันอยู่หลังคุกนะมันอยู่หลังคุกคันนึง
บ๊อบไปไหนบ๊อบมันไปไหนแล้ว
ตีดินเก่าตีดินเก่าตีดินเก่าใกล้ใกล้ตลาด
เลสเลสรถออกได้ไหมพี่บ๊อบเลสอย่าเล่นดิ
มาละ
เขาบอกอย่าเล่นฟังเขาหน่อยดี
เฮ้ยไม่ต้องตามนะมันอยู่หน้าคุกนะมันอยู่หน้าคุกนะ ไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามมันอยู่หน้าคุกไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
ขายพี่มันขายก็จะ
เฮ้ยเขา
พี่มันลงปากไปนี่บ้าน
โอเคบ๊อบตามหลังอยู่
ไปต่อพี่บ๊อบ
ไอ้อยู่ฝั่งนี้นะตีดินอยู่นะ
อีโวอีโว
เก้าเลนจืด
ตีลิงเนี่ย
ตกน้ำมันตกน้ำพี่
อ๋อเจอแล้ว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 มันตกน้ำมันตกน้ำเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เคสล่าสุดที่อยู่เหมืองพี่ ได้อยู่สี่
ไม่แถวเมืองไม่ต้องไล่เลยแถวเมืองเพิ่งไล่มาตินมันพวกมันอยู่เยอะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวผมเอาเอง
เคนดีกว่า
ให้พวกมีเวลาคุกไปมาโคเคนดีกว่ามาโคเคน
ชุบเอง
ให้ตำรวจเล่นได้ง่าย
มีเวลาคุ้มมาโคเคนมันหนีง่ายกว่า
ไม่ใครที่ไม่มีเวลาคุกใช่บางโอเคแต่พวกมีเวลาคุกกับมึงเล่นไปเลยมึงเล่นไปเลยมึงช่วยเพื่อนเพื่อนฟรีตายไปเลยกล้าไปเลย
พี่หามารับเพื่อนหน่อยรถตกน้ำสามคนเลย
มาแล้ว
อันนี้
เคสนึงนะช่วยได้อีกเคสนึง
มันจอดโคตรเยอะเลยนะโอเคนะโอเคมันจอดเยอะจัดเลยนะ
เออพวกเรามาถล่มกันเลยเซิร์กเนี่ย46คนเนี่ย
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
พาพี่ติ๋วพา
มันซุนจัดแล้วเนี่ยมันซุนจัดอันนึงแล้วเนี่ย
มาขึ้นมาหน่อยโคเคนใครไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่มีเวลาคุกมาช่วยโคเคน
ไหลทางไหลไอ้เนี่ยทางไหลหลังหอดูดาวอ่ะมันไหลลงรัวๆเลย
แล้ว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 
จัดซุนจัดซุนจัด
จากรางรถไฟโผล่ไม้หนึ่งคน
จัดซุนจัด
มันกำลังไหลลงไป
เอามาหน่อยเอามาหน่อยไอ้รถอ้วนสีน้ำเงินอ่ะซุน
เดี๋ยวผมไปรับพี่
เฮ้ยมากัญชาหน่อยกัญชา
เรียกพี่บ๊อบ
กัญชาแฟม
ใครได้ใครอุ้มอ่ะเพื่อนเราอุ้มป่ะ
จมน้ำ
อยู่สีขาวปะล่ะ
เฮ้ยใครผ่านกัญชาแฟมมาชนสวนเลนให้กูหน่อยเข้าโมงแล้วเข้าโมงแล้วกัญชาเก่า
จะพังแล้ว
มันกำลังไปหน้าคุกใหญ่มันไปเส้นหน้าคุกได้
ช่วยหน่อยแตกแล้วแตกสามแล้ว
เคดิเตอร์อ่ะ
ไม่หน่อยแต่ว่าเหล็กกระดาษ
ไม่เป็นไรโคเคนเอาโคเคนตามที่เขาบอกเลย
เนี่ยเจมเจมเนี่ยรถน้ำเงินมันจะเกมเลย
เงินเอาเลยเปิดชนแตกเยอะแล้วรับสี่แล้ว
แตกเลยแตกสี่แล้ว
ไล่ไปเลยแตกเยอะรับพี่เองไปเลยไปเลย
มา
มันล่ามาหน้าคุก
มากดลงมา
ตก
สวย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 ได้หรอแป๊บนึง
ปล่อยจะพังแล้ว
มันตกยาวเลยมันตกยาวเลย
มันกิ้งจัดมันกิ้งจัดมันกิ้งจัดไม่รอแล้วไม่รอแล้วไอ้คันนี้ไม่รอแม่งด้วยนะเว้ยมันหลุดแม่งด้วยนะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยถ้ามันหลุดโอเคนะอุ้มแม่งด้วยแล้วแม่งหลุดโอเค
มันไหลลงยาวเลย
นี่มันขับรถโง่ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
มันหลุดด้วยนะยิงขาได้ยิงขาได้นะ
เออตกแล้วเจม
สามล้อเมื่อกี้สามล้ออ่ะไอ้เหี้ยตามไม่ทันอ่ะ
ตามมาดิตามมามันเอาเลยห่อเลยห่อเลย
ซ่อมอยู่
เดี๋ยวว่าอยู่
มัดมันยิงไป
ไม่ได้
ด่ากันเดือดจังวะ
ที่อ่านจะอุ้มไหมพี่รถแท็กธรรมดา
มีหกโซนอยู่
ขับเข้าไปอ่ะ
มันติดเวลา
เอาศพ
เพื่อน
โอ้โห
อุ้มเลยอุ้มเลย
เพื่อนพี่ตี
ตรงหลังบ้านโคอีมีหกโซนเป็นไอ้นี่แท็ก
ไม่พี่ตีเพื่อนอุ้มเพื่อนอุ้มไม่ใช่
ฮัลโหลมึงจะเอาไหมเนี่ยตรงแท็กประมูลหลังบ้านโคอีมึงจะโดนแล้วนะมีรถ
แท็กประมูลหลังบ้านโคอี
ใช่ไอ้เวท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 
ไม่รับเจ
เฮ้ยบนโคเคนยังเหลือเมืองบนเหรอโอเคโอเคกำลังไปอยู่ตรงไหนของเมืองบน
อ๋อตรงปั๊มลุงตรงปั๊มอ่ะ
ปั๊มใหญ่เหรอปั๊มเล็กหรือปั๊มใหญ่
ปั๊มย่อยปั๊มย่อย
โอเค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 
บนเขานะลุงน่าจะขับไปปั๊มใหญ่แล้วมั้ง
รถบ๊อบบ๊อบบ๊อบขึ้นรถคน
ขอน้ำมันนะ
ได้แล้วบ๊อบ
อ๋อไม่ใช่ตำรวจโทษทีครับโทษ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 ผมคิดว่าพวกมันโทษทีครับ
ตรงไหนอ่ะ
เลเซกโอเลเซกร้านเสื้อผ้าไอ้นี่อินเวดพี่หานตามตูดพี่ไปเนี่ยกำลังจะผ่านอินเวดบทอินเวดบทอินเวดโอเลเซกสีน้ำเงิน
มันไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยนั้นอ่ะไม่เจอ
อย่าหลุดเพิ่มนะอย่าหลุดเพิ่มนะอย่าหลุดเพิ่มนะ
ขึ้นเขากำลังขึ้นไปทางไอ้
สาเวทเหรอใช่ปะ
อะไรกันตอนไหน
เอ้ยมึงนี่นี่หัวหมีไอ้หัวหมีมาหน้าโรงพยาบาลดิ
จะวนลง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 
อยู่ตรงปั๊มมาตรง
กลับไปบนอินเวดกลับไปบนอินเวดเดี๋ยวสาย
หน้าบ้านอินเวดหน้าบ้านอินเวด
บ้านอินเวด
มาลงกันเลย
ร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้า
มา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 
บ้านอินเวดเลยล่องน้ำอินเวด
บ้านอินเวดเลย
พวกเดียวกันใจเย็น
ตกตก
ตกตกสวย
ไฮโลไฮโล
เกียร์หน้าคุกเกียร์หน้า
ข้ามเลยข้ามเลย
หน้าคุกไปไม่ได้หน้าคุกไปไม่ได้หน้าคุกมันอยู่เยอะมันอยู่เยอะ
ตามเพื่อนนะตามเพื่อน
บ้านช่วยหน่อย
เฮ้ยใครไปช่วยตีหน่อยดิตีช่วยเคสได้เยอะไปช่วยไปตีหน่อยอย่าให้ตีตาย
หลังบ้านหลังบ้านเวทไอ้คอมไม่
มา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 ดึงมาเลยเราเยอะเราเยอะเลยตรงเนี้ยกลัวมาเลย
ล้มที่เหลือขึ้นรถ
ไม่ต้องบวกนะไม่บวกนะไม่ต้องบวกนะเอาเพื่อนขึ้นมาให้หมด
อยู่ไหนครับพี่ตี
คนเดียวมันแค่คนเดียวตอนเนี้ย
รถพี่ยางแตก
เอามันก็ได้นะคนเดียวอ่ะ
ข้างซ้ายข้างซ้ายตรงถนนใหญ่ถนนใหญ่เห็นป่ะรถน้ำเงินอ่ะ
เจอแล้ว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 
เพื่อนโดนอีก3 คันเลยนะตรงไอ้น้ำหลังอินเวดอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเขาพีไหมพี่ผมอุ้ม
เฮ้ยสองตัวนี่ตัวรถประมูล
หลังบ้านนี่มันเยอะเหมือนกันนะหลังบ้านนี่เวทอ่ะ
ถอยออกมาดีกว่าถอยออกมาดีกว่าถอยออกมา
กูเล่นให้
ถอยเอาไอ้ตีกลับมาก่อนเอาไอ้ตีกลับมามึงเอาไอ้ตีกลับมาให้ได้
มันไล่พี่ตีไม่อยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวมันไล่พี่อยู่เลย
มันไม่ตามมันไม่ตามใคร
พี่เปาพี่เปาเร็วๆมันมาพี่เปามัน
หลังบ้านอินเวดเต็มเลย
ถอยออกมา
รถขึ้นรถ
ต้องเก็บออกแล้วเว้ยต้องเก็บออกแล้วเว้ย
ไอ้ตีขึ้นรถได้ไหม
ตกมันตกมันตกมันตกไอ้เหี้ยมันสองคน
ไม่ต้องบวกไม่ต้องบวกไม่ต้องบวกช่วยเพื่อนก่อน
พี่ตีได้แล้ว
บ้านอินเวดได้สาม
ออกมาเลย
ใครอยู่แถวเขาปีไหมผมอุ้มอยู่รถผมตกน้ำ
เฮ้ยมึงอุ้มสวนกันด้วยนะเว้ยมันอุ้มเราได้แต้มน้อยจัดเลยนะ
อุโมงค์
มึงตีมันตายเอามันด้วย
อุโมงค์แซฟตรงไหน
ไฟรางรถไฟรางรถไฟ
อยู่ตรงไหน
เออเก่งมาก
อยู่ตรงไหนอุโมงค์ไอ้แซฟ
เก่งมากเก่งมาก
มันอยู่แถวไหนสีรถสีอะไรรถสีอะไร
เออมาเจอผมแล้วนี่
ข้างบนสองคนสองคนมาเชเล่นมาเชเล่น
มาเชสับดิ
กลุ่มใหญ่มันมา
อยู่
ไปเอาส่งไปเอาส่งไป
เอาส่งไปโซ
แต่ว่าอยู่บนอันนี้รางรถไฟบางรางรถไฟ
ทางรถไฟไหนล่ะกูพูดอยู่เนี่ย อันนี้กูอันนี้กู
มีอาการผมยังชุด
เวทออกนะ
ออกเลยออกเลยเอาเท่าที่ได้เดี๋ยวเสียหมด
หนีหนี
หนีหนีหนีเพื่อนเรา50เพื่อนเราเยอะแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เพื่อนเราเยอะแล้วนะ มันเหลือไม่กี่เคสนะ
เสียเงินอ่ะมันตรงไปเมืองบนอ่ะใช่ใช่มันเปล่าที่ดังเลย
พี่ใครอยู่เมืองบนมาวันนี้สองตัวเนี่ย
ใช่ใช่
ลุงเราอุ้มเยอะ
อินเวดออกนะหลังอินเวดออกให้หมดเลยนะ
หลังอีเวทออก
เยอะนะออกนะออก
แท็กแท็กแท็กทำเงินแท็กเงินคุยอยู่ตรงปั๊มเมืองบน
30นิดๆ
ปั๊มเมืองบนปั๊มเมืองบน
ไปทางไหนมันไปทางไหนมาติน
ไป
มันขับไปแล้วเห็นป่ะมันขับไปแล้วเห็นป่ะ
ตรงไหนนะมาตินไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลย
ออกเลยพี่เปา
มาตินไม่ได้ยินอ่ะ เข้าอุโมงค์ใช่ไหม
พี่เปามีนี่ไหมพี่เปามี
มันเข้ามาหรือว่าอะไร
เกี่ยวรถผมไปได้
มันเข้าอุโมงค์หรือว่าอะไร
อยู่หน้าโมงหน้าโมงหน้าโมง
ขวานี้ไอ้บีมันขึ้น
ขับวนโซนเมืองบนไหน
เฮ้ยคนอื่นเขาชื่อพูดอะไรเสียงดัง
ไหนกูอยู่แล้วเนี่ยหน้าอุโมงค์เนี่ยอยู่ไหน
นี่อยู่ข้างล่างครับ
อ๋อ
มันตามเมืองไอเดียว
มันจะออกไปทางนู้น
เดียวเดียวมึงอยู่
มันคือขาวมันคือขาวมันคือขาว
อันนี้กูอันนี้กูอันนี้กู
คือขาวเฮ้ยอุ้มมันด้วยนะไอ้เหี้ยเนี่ย
โดนญาติมันตามผมอุ้มอยู่โดนญาติมันตาม
เมืองบนได้ป่ะไอเดียว
รถสีขาวนี่รถเราหรือเรารถเราปะเนี่ย
สีขาวกูแท็กกูแท็กกูมึง
ตรงค่ายทหาร
มันไปไหนแล้วมึงแจ้งเลยดิบนเขาเมื่อกี้เนี่ย
ขาวขึ้นมาเขามันเจอทางไอ้เนี่ยกัญชากัญชาเขากัญชาขึ้นมาเลยตามทางอ่ะ
มันจะขึ้นโคเคนใช่ไหมพี่
เออมันขึ้นโคเคนแล้วเส้นสองเส้นขวาเส้นกัญชา
ไปขวา
ขวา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 ไอ้โว้
ขวา
นั่นน่ะขวานู่นตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อย
นะจะได้เคสนะ
รู้เลยรู้เลย
ที่มีเวลาคุมึงเมมได้เคสเพื่อนนะเว้ย
ตาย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 ไอ้โว้กำลังขึ้นไปเหมือนเดิม
พี่กำลังขึ้นกำลังขึ้น
ไปนะมีพวกมันกำลังขึ้นไปนะ
เออเราเล่นได้มาเขาโคเคนดิมาดิ
ดับแล้วมันจะดับแล้วมาหน่อยมาหน่อย มันจะดับแล้วมันจะดับแล้วพี่อันนั้นรถเราเพื่อนเราไม่ใช่เหรอพี่ฟ้า
เฮ้ยมันจะดับแล้วมันจะดับแล้วควันป่องแล้วควันป่องแล้ว ตามไปตามไป
แน่
มันอยู่กระดาษทะเลทรายเยอะ
มันลงสวยมันลงสวยมันลงไปข้างล่าง มันย้อนขึ้นบน
มันจะซ่อมมันจะซ่อมมันอยากซ่อม
ล่วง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 ลงไปช่วยเพื่อนเอามันด้วยเอามันด้วยเซิร์กช่วยเพื่อนก่อน เปิดถุงศพดิ ช่วยลงมาเล่นคนนึงเซิร์กชุบ
เฮ้ยยิงมันด้วยยิง
กูยิงโย
เอามันเอามาต่อเอามาต่อเอามาต่อจะเอามัน
มันซ่อมรถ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 
ควรจะหลุดนะควรจะหลุดนะ
ตรงไหนพี่พีทพี่
เอาไปเอามันไปเอามันเซิร์กไปเอามัน
ผมอยู่เลเวลล่างกำลังถึงสามแยกครับไอ้สี่แยกขยะไม่ได้อุ้มผมมีเวลาคุก
หลอดเขาหมดหลอดเขาหมดต้องห่อเป
ไอ้รอนมีเวลาเพื่อน ฝากไล่เคสเพื่อนเราหน่อยดิ
ไม่มีหมดแล้ว
ไปห่อไปห่อไปให้ห่อไป
ตาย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 มา
ห่อเอาไปเอาไปเอาไปคนนึงเอาไปคนนึงเอาไปคนนึง
เยอะเลยเยอะครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยไอ้ตัวบีบีซี
พี่
เฮ้ยเล่นเล่นต้องอุ้มหน่อยคนนึงเลย
โทมัสมีไหม
เลนอุ้มหน่อย
โทมัสลงไปห่อ
คนนี้อุ้มหน่อย
โอ้ยแล้ว
อ๋อตัวนี้หน่อย
บนตรงไหนตรงไหนอ่ะ
ใหญ่ไม่มี
ไม่มีเลย
ครับ
มาโอเคนะบ้างครับ
ตลาดแล้วไหนมันอยู่ไหน
ใครอุ้มตัวนี้ได้บ้างวะ
มาเดี๋ยวผมอุ้มให้มาเดี๋ยวผมอุ้มให้พี่อยู่ไหนครับพี่เซิร์ฟ
ผมเอาให้ได้ผมลงให้
โอเคได้แล้วได้แล้วก็รู้แล้วโอเคโอเค
ใครไม่มีเปไม่มีห่อมึงซื้อเปไว้ติดตัวหน่อยเว้ย
ตรงไม้ดีดีดีดึงเลย
หลอดหมดหลอดหมดย่อหลอดหมด
เพิ่มหนึ่งนะได้เพิ่มหนึ่งได้เพิ่มหนึ่งได้เพิ่ม
มีใครอยู่แถวโคเคนป่ะมันมีแค่2ตัว
ใจเคสหนึ่งใจเคสหนึ่งใจเคสหนึ่งเราไปเสาร์อาทิตย์เก่าเสาร์อาทิตย์เก่า
ใครอ่ะในตัวคนอ่ะ
มุ่งหน้า
ตรงไม้ตรงไม้สุดแล้ว
หออยู่หอไล่ตามอยู่
มาผมมา
ตรงผับ
มันจะมาหาคุกใหญ่มานาตีคุกใหญ่มันอยู่เลเวลเก่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันออกไปนี่แล้วมันมาเขา
หลอดเดินหน่อยพี่ชาย
อยู่โคเคนเลยโคเคน
พี่รันจวนพี่ให้ผมลงก่อนนะผมมีเวลา
มันเบาบอลน่ะเบาเที่ยน่ะแหลมแหลมลิงแหลมลิง
ไอ้ดังข้างล่างข้างล่างเห็นป่ะ
แล้วแหลมลิงเหรอ
ในซอกอ่ะ
เขา เขา
ใครอยู่โคเคนมาช่วยพี่ก๊อตหน่อยนะ
ซอกกัญชาซอกกัญชา
กำลังไปอยู่ไหนก๊อตอยู่ไหน
ซอกกัญชาพี่มัน2คันมัน2คันแล้วยิงผมอยู่
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนล่ะ
โคเคนพี่โคเคน
ตรงไหนของโคเคนล่ะกูรู้
ขึ้นซอกกัญชามาเลยพี่
ซอกกัญชาโอเคอยู่หลังกูใช่ป่ะกูอยู่บนเกือบบนยอดแล้วอ่ะ
ลงมาเลย
โอเคนะ
กูตามทางนะกูตามทางมานะ
พี่ตามอยู่พี่รันจวน
มึงมาตรงตามทางให้กูเห็นหน่อยได้ป่ะกระโดดมาก็ได้กระโดดผ่านอ่ะ
แตกสาม
ญาติมันไปญาติมันไปสีญาติมันอยู่เหลือ
ทางบนทาง
อ่ะกูมาทางปกติแล้วน้อง
เป็น10เลย
อยู่ไหนวะกูไม่เห็นเลยอ่ะ
แล้วโอ้โหย่านมาแล้ว
ถอยเลยเต๋
เดินตีออก
เล่นได้ใครมีเวลาเล่นได้เลยเล่นเลยปวดเลย
ลงมาทางปกติเลยลงใกล้ๆกับปั๊มเลย
ก็ที่ไหนพี่ผมหายตั้งนานไม่เจอเลย
ใครมีเวลาคุกอยากอุ้มเมา
ไอ้ก๊อตอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้กุ้ยยังอยู่ไหมพี่เคยเที่ยวส่งไปผมก็ได้เพื่อนอยู่
อยู่ตรงไหนกัญชาเหรอ
ใช่พี่ทางขึ้น
กัญชาส่งไปผมก็ได้อยู่ไหน
ทางปกติเลย
มึงอยู่ไหนรัน
ตอนนี้พี่อยู่ไหนเดี๋ยวผมไปเลย
อยู่ค่ายทหารอุโมงค์ค่ายทหาร
มึงถ้ามึงได้ไฟ
ไอ้เซิร์ฟมาช่วยไอ้ก๊อตก่อนเซิร์ฟมาช่วยไอ้ก๊อตอยู่จงกัญชา
ใครอยู่ทางขวา
ใต้บ้านนะใต้บ้านนะ
ทางขวาทางขวา
หาป่า
มึงเห็นไหมมึงเห็นกูไหม
หาป่า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เจอกันใต้บ้าน
ไม่เห็นก๊อตว่ะไอ้เหี้ย
เคสโคเคสสองเคส
ข้างหลังพี่ก๊อต
น้ำหมาข้างหลังน้ำหมา
ยิงได้ข้างหลังอ่ะ
ญาติมาข้างหลัง
ก๊อตอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยงงว่ะ
ได้ยังกระดำ
อยู่ฝั่ง
เจก่อนเดี๋ยวกูไปไล่โคเคนรอ
เขาเนี่ยที่ตรงไหนแล้ว
มีสเปรย์ป่ะ
ไอ้รันถึงยัง
มันรอดป่ะ
ก๊อตรอดป่ะก๊อต
แล้วอยู่ตรงสุสานตอนนี้
ก๊อต
โดนแย่งพี่โดนแย่งศพเลยพี่
โอเคโอเคโอเค
มันต่อมันสามศพมันสาม
อยู่ตรงไหนอ่ะมึงบอกกูดิ
กูตกเขาอะอยู่บนรถมึงพูดในดีกูตกเขาแล้ว
ผมก็หาพี่ไม่เจอพี่ผมกี้ผมโต้
ใครอะแท็กซี่ฟ้า
มันพี่ก๊อตไปลงไม้พี่ทำลงไม้ทำลงไม้เพื่อนผม พี่ก๊อตขับไปพี่ก๊อตขับไปเลย
แผนจ้าตาแผนจ้า
ตีเอามาต่อตีเอามาต่อ
กล้วยมีใครมาได้ป่ะยางมาแตก
เฮ้ยกูเจอทางขึ้นกัญชาตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันเหมือนมันจะขึ้นมาบนเยอะพี่
ขึ้นมาดิไอ้ตรงแรกเงิน
เพื่อนมาแท็กฟ้าเคสเพื่อนรีเปอร์
ปล่อยมันรวมไป
เราอยู่แถวละแวกไหนพี่
ใต้บ้านอยู่ใต้บ้าน
อยู่ได้เกินเนี่ยโด
เฮ้ยเล่นไปแยกนะเล่นไปแยกนะ
ไอ้เซิร์ฟตรงบนกัญชานิดนึงเลยเซิร์ฟมีตัวหลุดตัวหนึ่งมาเอาให้กูได้ปะ
ไหนอ่ะไหน
บนกัญชานิดนึงเลยอะตรงที่เก็บอะขึ้นมองขึ้นบนมาเจอเลย
ลุงผมว่าต้องไปเติมที่ลุงเยอะๆหน่อยนะครับมันมาเติมลุงแน่ตรงแถวกัญชามันมาเติมแน่ครับ
โอเคโอเคออก ไม่งั้นฟังทุกคนไม่ฟังก่อนกลับถ้ามันอยู่มาแถวเมืองบนเยอะเข้าเมืองไหมเข้าเมืองไหม
ครับมันมาขึ้นเมืองบนกัน
ไปออก
ไปแล้วสัตว์
ได้อย่าไปนุ่งเข้าเมืองเขาได้
ไปเข้าเมืองเข้าเมือง
มาเต็มแล้ว
ไปหมดเลยมันมาแล้ว
มันมาทางไหนมันมาทางขวาหรือทางซ้าย
มันจะโมงกลัว
มันเมื่อกี้อุ้มไปยังศพเมื่อกี้อุ้มไปยัง
พี่มัน
ไม่มันมาทางไหนมึงบอกดิ
ขึ้นเมืองบนลุงครับขึ้นเมืองบน
รู้ทางขึ้นเมืองบนซ้ายหรือขวาของเมืองอะไรโง่
มันมาสองเลนเลยลุงมาสวนมาสองเลนเลย
โมง
แซกอุโมงค์แซก
ขวา
ซ้าย
อุโมงค์ฝั่งซ้ายใช่ไหม
ถนนฝั่งไหน
ฝั่งถนนนะพี่ไม่ใช่ฝั่งอุโมงค์อ่ะ
ขวาแล้วขวาไอ้แบงค์ไปอุโมงค์ขวา
ไปเลยมันเยอะ
เข้าเมืองมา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 
ไม่ไล่เคสว่ามึงทำอะไรตรงนั้น
กูโดนยิงล้อแตกสามเนี่ย
เราอุ้มเยอะเว้ยตอนนี้เราอุ้มเยอะเหมือนกันพอกันเลย
เคสเลสมันเข้าเมืองมาเยอะเหมือนกันนะพี่
ไปเมืองนี่ไงเราไปเมืองโยกไปเมือง
เข้าเมืองเลยเข้าเมืองเลยมันน่าจะ
ในเมืองมีประมาณในเมืองประมาณ3เคสนะ
ลาก่อน
ไอ้เซิร์กโดนไอ้ตีโดนเหรอ
ใช่กำลังจะหลุดไอ้คอมคนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิม
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
อยู่เขาเอเลี่ยน
หนีให้ได้หนีให้ได้น้อง
กรุ๊ปใหญ่มันอยู่นั้นกรุ๊ปใหญ่มันอยู่นั้นนะกรุ๊ปใหญ่
มึงเหินเขาเรื่อยๆเลยมึงหนีได้มึงเอาหน่อย
ไอพี่กิจกรุ๊ปใหญ่มันอยู่ไหนนะพี่
เอาของเวเลียนเลยนั่นแหละ บ้านเบาอ่ะเลย
ใครเหินอพาร์ตเมนต์ปั๊มบนได้มั้งวะปั๊มบนในเมือง
ใครโดนตามนะคุกป้าใครโดนตามนะคุกป้า
แท็กขาวมีใครอุ้มไหมเพิ่งผ่านหน้าตลาดกลางแท็กขาว
โอเคช่วย
มันเลยทั้งนั้นอ่ะมีเคสอยู่ในเมืองอยู่เลสอ่ะพี่เอาเลย
สวนใช่เป็นแท็กขาวเลยสวนผ่านหน้าตลาดกลางไปทางสอนอหายไปแล้วนะ
สามล้านให้หน่อยดิไปไหนต่อเป๊ะ
พี่ผู้
สนามบิน
นะคุกมันเยอะนะคุกมันเยอะนะ
ในสนามบินได้เคสนึงนะครับ
เข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมือง
เยอะมาก
เยอะมากนะเยอะมาก
มันมีศพไอ้แท็กสีแบบ